ในยุคนี้การทำธุรกิจโดยที่ไม่มี Data ก็ไม่ต่างอะไรกับการพนัน หรือการขับรถโดยไม่มีทิศทาง แต่ถ้ามี Data มันคือการลงทุนที่เรารู้ได้เลยว่ามันจะสร้างยอดขายหรือว่ากำไรให้เราเท่าไหร่
ปัจจุบันครับไม่ว่าคุณจะเป็นธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ คุณห้ามมองข้ามสิ่งตรงนี้ไป เพราะเมื่อคุณมีข้อมูลคุณสามารถทำการตลาดได้อย่างตรงกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น
อีกอย่างนะคะก็คือการที่เราจะเพิ่มยอดขายในการทำ Marketing เนี่ยพอเรามี Data เราก็จะรู้หมดเลยว่าลูกค้าเราเป็นใคร อายุ ความชอบ หรือว่าเขาชอบคอนเทนต์แบบไหน เมื่อเรารู้ดังนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเซิร์ฟความต้องการของเขาได้ถูกจุดมากขึ้น ด้วยจำนวนผู้ใช้งานในประเทศกว่า ห้าสิบ ล้านคน และเป็นแอปพลิเคชันสื่อสารอันดับหนึ่งของคนไทย ตื่นมาเนี่ยก็เช็คเป็นอันดับแรกเลย ไม่มีแพลตฟอร์มไหนที่คนเข้าบ่อยเท่านี้แล้วนะคะ
และ ไลน์ เนี่ยจริงๆยังเป็นแพลตฟอร์มที่แบบ all rounder ทำได้ทุกอย่างตั้งแต่เริ่มการคุยกับลูกค้าจนถึงการปิดการขาย เอาจริงๆแล้วสุดท้ายนะยังสามารถเก็บ Data ได้อีก ทุกอย่างจบอยู่ในแอปพลิเคชันเดียว ลดโอกาสเสียลูกค้าระหว่างทางอีกต่างหาก
สวัสดีค่ะ นอนภาชนีธุรกิจสนา เป็น Line Certified Coach ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
และผมครับ อ๋องประภาสศรีสุมะ ไลน์ Certified Coach ปี สองพันยี่สิบสาม และ ซี อี โอ ของบริษัท Spark Factor Digital Marketing Agency
ในคอร์สนี้นะคะ จะไม่ใช่การสอนใช้ LINE OA ขั้นพื้นฐานที่คุณสามารถหาเรียนดูได้ด้วยตัวเองที่ไหนก็ได้ แต่เราจะสอนเทคนิควิธีการเก็บ Data จาก LINE OA การนำ Data จาก LINE OA มาเป็นฐานในการทำ Marketing ที่ถูกต้อง
นอกจากนี้ครับเราจะมีการเอา Data ของ LINE Official Account มาใช้เป็นฐานข้อมูลสำหรับการปล่อยแคมเปญ การทำคูปอง หรือการทำคอนเทนต์ที่ Personalize ให้กับกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น และนี่ครับจะทำให้คุณสามารถทำการตลาดได้โดนใจลูกค้ามากยิ่งขึ้น
รวมไปถึง quiz และเวิร์กช็อปที่จะมีโจทย์ให้ลองคิดจริง แล้วก็ได้ทำจริงค่ะ ใน part แรกของคอร์สนะคะ เราจะพาทุกคนไปเห็นความสำคัญของการใช้ Data ในการทำ Marketing และ framework ของการใช้ Data การเก็บข้อมูลจาก LINE OA เช่นการทำ Questionnaire หรือว่าการทำวิดีโอคอลคุยกับลูกค้าของเรา หรือวิธีการดู Data ต่างๆ ที่แพลตฟอร์ม LINE OA มีให้ ช่องทางการเพิ่มเพื่อน การดูว่าข้อความหรือว่า Broadcast ต่างๆของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงบ้าง
ส่วนใน part ของผมนะครับก็จะเน้นในเรื่องของการนำ Data มา Utilization ในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุงรูปแบบแคมเปญ การพิจารณาการ broadcast จาก Click Rate หรือว่าจาก Open Rate รวมถึงแนะนำว่าเราควรจะทำคอนเทนต์แบบไหนให้ดึงดูดคนให้ได้มากที่สุด การวิเคราะห์ว่าหากคนบล็อกเราเยอะเราควรจะมีการปรับแก้ยังไง broadcast ความถี่เท่าไหร่ และที่สำคัญเลยครับเราจะมีการแนะนำในเรื่องของการรวบรวม Data จากการใช้แชทบอทการใช้ Lift ประวัติการแชทข้อมูลเหล่านี้ครับเราจะเอามาต่อยอดเพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำการตลาดได้ตรงใจมากขึ้น
เมื่อเรียนจบแล้วนะคะ ทุกคนก็จะสามารถเข้าใจความสำคัญของการใช้ Data ในการทำ Marketing และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของตัวเองได้ค่ะ สามารถนำข้อมูลที่ได้มาหา Insights เพื่อทำความเข้าใจลูกค้าให้มากขึ้น จนสามารถปล่อยแคมเปญได้ตรงใจกับลูกค้าเลยทีเดียว ถ้าคุณเป็น เอส เอ็ม อี หรือเจ้าของกิจการที่กำลังใช้ LINE OA อยู่ หรือกำลังที่จะใช้ เราขอแนะนำนะคะ ให้ใช้ Data ในการทำ Marketing เพราะมันสามารถช่วยเพิ่มยอดขายได้จริง เมื่อเรามี Insight ของลูกค้าค่ะ
สำหรับ Marketer หรือ Marketing Analyst หรือนักการตลาดที่ต้องการเข้าใจลูกค้าผ่านการเก็บข้อมูลจาก ไลน์ นะครับ คุณควรที่จะเรียนเรื่องนี้เลย เพราะว่าจะทำให้คุณสามารถรู้ว่าคุณจะดึงข้อมูลจากไหนมาได้บ้าง วางกลยุทธ์ทางการตลาด เพื่อออกแคมเปญและการสื่อสารทำให้แบรนด์เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้น
และสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณเป็นแอดมินหรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขาย และการดูแลลูกค้าสัมพันธ์ผ่าน LINE OA ที่ต้องการใช้ Data ในการจัดกลุ่มลูกค้า คุณควรจะเข้ามาเรียนเพื่อพัฒนารูปแบบการสื่อสารให้มีประสิทธิภาพ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าคุณอยากพัฒนาการใช้ LINE OA ของคุณตอนนี้ พบกันในคอร์ส Data Driven Marketing with LINE OA จาก Skooldio Studio ของคนอยาก Upskill แล้วพบกันในคอร์สค่ะ
แล้วมาพบกันในคอร์สนะครับ